And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world.
โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ต้อนรับสู่รายการ Teen Craft Tv นะครับผมนะครับในวิดีโอนี้นะครับหรือว่าในวันนี้หรือว่าในคลิปนี้นั่นเองทุยนะครับนะครับผมก็จะมารีวิว mod Superman v Batman นั่นเองนะครับ by Beto Gamer นะครับผมอ่ะ Beto Gamer ก็คือช่องที่ผมรู้จักมากๆเลยนะครับเป็นช่องที่ผมติดตามมาตั้งนานแล้วครับโอเคปิดหมดแล้วเนาะนะครับก็หายกันไปถึงประมาณ สี่ถึงห้า วันไม่รู้ว่ายาวนานหรือเปล่านะครับก็คงไม่ยาวนานหรอกเนาะเพราะผมไม่ใช่คนดังนี่เออนะครับก็สำหรับวิธีใช้ก็คือเราต้องมี mod Too Many Item นะครับผมโอเคเนาะโอเคโอเคครับเดี๋ยวก็มันจะอยู่ตรงช่องดาบนะครับมันจะอยู่ตรงช่องดาบนะครับตรงนี้ครับอ่าอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอ่าดูที่ spawner ก่อนนะครับผมอ่า spawner นี่คือซูเปอร์แมนนะครับ spawner ซูเปอร์แมนแล้วก็ spawner แบทแมนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเปิดตัว difficulty ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมดูจากเสียงแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวนะครับอย่าวิ่งเร็วดิเนี่ยครับมันจะดังตึงมันก็คือ Iron Golem นะครับผมโอเคเนาะก็ไม่ได้ใส่หูฟังเพราะว่าหูฟังเจ๊งครับตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้ออันใหม่เลยนะครับโอเคเนาะนะครับก็หูฟังที่ผมใช้มันไม่ใช่หูฟังแบบอันเล็กๆอะเนาะก็เป็นต้องเป็นอันใหญ่ๆอะนะครับก็อันเล็กก็ใช้ได้นะแต่ไม่รู้มันหายหัวไปไหนแล้วนะครับสงสัยเอาไปทิ้งแล้วมั้งนะครับก็จะมีแบทแมนนะครับผมควรเปิด difficulty ไว้นะครับเออเท่าไหร่ก็ได้เปิดไปเลยนะครับปุ๊บมันก็จะสู้กันอย่างนี้นะครับเงียบตูมตูมอ่ะเดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยวให้มันสู้กันไปนะครับแบบนี้ครับใครอยากทำสังเวียนมาครับก็ได้นะผมโอเคเนาะให้ให้มันสู้กันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านชุดเกราะนะครับชุดเกราะซูเปอร์แมนนะผมชุดเกราะซูเปอร์แมนนี่ครับถ้ามันเป็นสีดำแบบนี้ครับผมมีทางแก้ก็คือให้เรากดมาแบบตรงนี้ครับแล้วกดเข้าไปใหม่นะครับผมโอเคเนาะก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะมีสถานะติดมาอย่างนี้วูบเรามาช่วยแล้วเราเป็นซูเปอร์แมนนะครับแล้วก็ชุดเกราะซูเปอร์แมนนะครับแล้วก็มีชุดเกราะของแบทแมนนะครับผมอ่ะเป็นชุดเกราะของแบทแมนเนาะแบบนี้นะครับเป็นชุดเกราะแบทแมนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมริมหมกแป๊บนะครับก็เป็นชุดเกราะก็มีค่าสถานะไม่รู้เหมือนกันป่ะแต่ว่าอ้าวซูเปอร์แมนชนะครับผมโอเคครับอย่าไปสนใจลายครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านอาวุธกันบ้างนะครับก็จะมีแบทกับโซโก้คืออะไรวะหมัดซูเปอร์แมนมั้งโอเคเดี๋ยวเราจะมาซูเปอร์แมนมีสองตัวใช่ไหมสามสี่ห้าแล้วก็แบทแมนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะจะได้จะได้แบบยุติธรรม อ้าว อืมลุย ลุย เออ ลุย ลุย เอา เอาเข้าไป โอเคครับหมัดตรงนี้ก็เป็นหมัดของซูเปอร์แมนนะครับผม ต่อยทีเดียวจอดเลย ตายนะครับผม โอเคเนาะ ก็แบบนี้นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นชุดแบทแมนอย่างนี้นะครับ เท่ดีเนาะ นี่ สุดยอด แล้วก็มี bat ก็คือค้างคาวนะครับผม อ้าว นะครับค้างคาว ก็มีประสิทธิภาพคล้ายๆกันนะครับผมก็ไม่ได้คล้ายหรอกเหมือนเลยแหละ ทีเดียวจอดนะครับสำหรับวิธีลง mod ก็คือ ให้เราเข้า อี เอส File Explorer นะครับผมอ่า อี เอส File Explorer ตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับผม นะครับ โอเคครับ แล้วก็เข้าไปในตัวดาวน์โหลดของเรานะครับผม โอเคครับ ตัวนี้นะ ก็นี่ครับ Batman versus Superman ให้กด แล้วก็กดสามจุด แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่นะผม ผมมีแล้ว อ่าอ่าแล้วก็ตกลงไปเลยครับผม อันนี้อ่ะเขียนทับก็ได้ สมมติอ่ะก็คือแตกไฟล์แหละ เออเนาะ ก็คือแตกไฟล์แหละ นะครับพอแตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเข้ามาใน BlockLauncher ของเรานะครับผม โอเค ออกแป๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง โอเค นะครับก็โห แบบว่าเครื่องผมมันรีตัวเองใช่ไหม แล้ว เออ ไอตรงเนี้ยหายไปหมดเลยนะครับ Hypixel ก็ เอส จี ก็ฆ่าฆ่าได้เยอะอยู่อะฆ่าคนอะเออฆ่า พี วี พี ได้เยอะอยู่ แล้วก็มันหายไปแบบนี้มันน่าโมโหไหมล่ะนะครับให้เข้าเรื่องเลยนะให้กดประแจแล้วกด Launcher Option นะครับผม เข้าไปที่ Texture Pack นะครับอ่าผม remove ก่อนให้กด select นะครับ และหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผม แล้วก็ Batman versus Superman by Beto Gamer ครับ เสร็จแล้วเด้อ แล้วก็เข้ามาใน Enable Mod กดเปิดก่อนเลยนะครับ Enable Mod P E Script Support นะครับผม มันก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวลบก่อนนะครับ นะครับผมให้กด import นะครับ แล้วก็กด local storage นะครับ แล้วก็เข้าที่ดาวน์โหลด Batman versus Superman by Beto Gamer นะครับ ก็ลงให้หมดเลยนะครับผม อ่า อันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม อ้าว ผิด แล้วก็อันที่สอง ผิดตลอด แล้วก็อันที่สามครับผมอ่ะมันก็จะมีอยู่หกอันนะครับ โอเค อันที่สามมันใช่ไหมอันที่สี่ สี่แล้วก็ห้า แล้วก็อันสุดท้ายนะผม โอเค โหลดมาให้หมดนะ ถ้าโหลดมันไม่หมดมันทำไม่ได้นะผม แล้วก็อันที่ห้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็ได้เล่นแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้ก็ลิงก์ก็อยู่ใต้ description เลยนะครับ